ผมก็ยืนอยู่ตรงมุมที่เป็นสามเหลี่ยมทองคำนะฮะ ก็จะเห็นว่าเขตแดนมีพม่า ไทย แล้วก็ลาวเชื่อมกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยม ท่านจะเห็นไหมว่าตรงกลางส่วนนั้นเนี่ย จะมีกระแสน้ำเชี่ยว ชนกันพอดีเป็นเส้นตรงกลาง งั้นคนเราเนี่ยเวลาอยู่ในโลกนี้นะครับ เกิดเจอการปะทะกับใคร หรือจะเกิดการทะเลาะวิวาทหรือขัดแย้ง ซึ่งความคิดคนเรามันก็มีโอกาสที่เหมือนกันบ้าง ไม่เหมือนกันบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติ แต่เมื่อไหร่ที่มันเกิดการปะทะกัน ก็ต้องรู้จักให้มันไหลไปตามกระแสน้ำให้มันได้แบบนี้นะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราชนกันแล้วเราไม่ยอมไหล เกิดเป็นกำแพงขึ้น ก็จะพังพินาศกันหมดทุกฝ่าย เพราะฉะนั้นต้องให้จิตใจของเราไหลไปเหมือนกระแสน้ำ อย่าให้มีความโลภความโกรธหลงมากเกินไป จนปะทะกับทุกคน แล้วก็ไม่ยอมให้มันไหลตามน้ำไปบ้างนะครับ ก็ฝากธรรมะไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าปะทะอะไรกับใครมากนะครับ หัดให้มันไหลไปตามน้ำบ้างนะครับ สาธุครับ